สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือนอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ป้าเดือนจะพามาดูสวนหลังบ้านจ้า มีผู้มาขออาศัยโดยที่ไม่ได้ถามเลยค่ะ ตัวตุ่นนั่นเอง มาขุดรูในสวน พรุนไปหมดเลยค่ะ ขุยขึ้นเต็มสวนเลย ใต้ดินลงไปมีแต่รูตุ่นทั้งนั้นเลยค่ะ เมื่อสองปีที่แล้วเขาหายไปแต่ปีนี้สโนว์ตกมาก คุมพื้นดินนานไปหน่อยค่ะ พอหิมะละลาย กองดินก็โผล่ค่ะ เจ้าตุ่นมาขุดรูนี่เอง ตัวตุ่นที่เยอรมันเป็นสัตว์อนุรักษ์นะคะ เราไม่สามารถทำร้ายเขาได้ค่ะ ป้าเดือนก็ต้องทำสวนหลังบ้านใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะทำอย่างไรค่ะ แล้วเราก็ต้องใช้เวลา นานเท่าไหร่คงหลายอาทิตย์อยู่นะคะ หญ้าก็ต้องเอาออกให้หมดค่ะ หญ้าพวกนี้จะต้องเอาออกให้หมดเลยนะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ย ถากออก แล้วก็ปรับหน้าดินใหม่ ทำใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ มาดูกันเนาะ ตามป้าเดือนไปเลยนะคะว่า จะทำยังไง ตอนนี้ป้าเดือนมาถ่ายให้ดูก่อนนะคะว่า ก่อนที่จะทำเป็นยังไงเนาะ แล้วหลังจากนั้น ก็มาดูกับป้าเดือนอีกว่าทำเสร็จแล้วอ่ะจะเป็นยังไงนะคะ ตามป้าเดือนไปเลยค่ะ มาช่วยป้าเดือนลุ้นด้วยนะคะ ว่าเสร็จแล้วอ่ะจะออกมาเป็นยังไงเนาะ จะดีกว่าเก่า หรือว่าจะแย่กว่าเก่าค่ะ เริ่มถากหญ้าเลยค่ะ โอ้ยนะคะ ดินก็แน่นมากๆ หญ้าก็แน่นมากๆเลยค่ะ ต้องออกแรงมากๆด้วย กว่าจะถากได้ตาละ จอบ คุณผู้ชมค่ะ เหนื่อยมากๆเลยนะคะเนี่ย ดูสิคะ ต้องใช้แรงมากๆเลยค่ะ เริ่มทำแล้วเราก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ ทำยังไงได้ เพราะเราเริ่มแล้วนี่ค่ะ ทำต่อไปจนกว่าจะเสร็จเลยค่ะ กว่าจะเสร็จคงใช้เวลาหลายวันอยู่นะคะเนี่ย ดูสิคะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ตามป้าเดือนไปเลยค่ะ ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าป้าเดือนจะเสร็จนะคะ ถากหญ้าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงตอนที่เกลี่ยหญ้าออกจากดินค่ะ หญ้าที่เราถากไว้นะคะ เพราะตอนที่เราถากดินติดมาเยอะมากค่ะ เราจำเป็นต้อง เอาหญ้าออกจากดินก่อนนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ใส่ถุงค่ะ เก็บหญ้าทั้งหมดใส่ถุงไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาไปทิ้งเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ เราก็ไม่มีที่ที่จะทิ้งหญ้านะคะ เพราะหญ้าน่ะเยอะมากๆเลย ก็เลยจำเป็นต้องใส่ถุงแล้วก็เอาไปทิ้งที่อื่นค่ะ นี่คือการทำงานทีละขั้นตอนของป้าเดือนนะคะ ตอนนี้เหนื่อยเหนื่อยมากเลยนะคะ แล้วก็แดดร้อนด้วย ขอหลบแดดหน่อยนะนะคะ ขอหลบร่มหน่อยค่ะ ร้อนแดดค่ะ แล้วก็เหนื่อยด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็จะถากหญ้าออกก่อนนะคะ เมื่อหญ้าออกแล้วเราก็จะได้ปลูกหญ้าใหม่เข้าไปอีกนะคะ อุ้ยตาย จอบหลุด
จอบหลุดค่ะ คงออกแรงมากไปหน่อยเนาะ จอบก็เลยไม่เป็นใจค่ะ <laughs> นะคะ สองคนตายายช่วยกันค่ะ ถากจนเสร็จ เหนื่อยก็เหนื่อยค่ะ เหนื่อยแทบหมดแรงเลยนะคะ เหนื่อยมากๆเลยนะคะ แดดก็ร้อน ถ้าสองคนไม่ช่วยกันคงไม่เสร็จแน่ค่ะงานนี้นะคะ ดูสิคะ ถากกันอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ ดูสิคะ เมื่อถากเสร็จแล้วสภาพก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บหญ้านะคะ เพียงแต่ที่เราถากรวมๆกันเอาไว้เท่านั้นนะคะ ถากเอาไว้ก่อนเนาะ แล้วจากนั้นเราก็มาเริ่มเก็บกันต่อเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาสับหญ้าออกจากดินอีกนะคะ เพราะว่ารากหญ้าเกาะดินแน่นมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นจึงต้องสับอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ถากแล้ว ถากแล้วก็ต้องมาสับหญ้าออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ดินหลุดออกจากรากหญ้าค่ะ เวลาเราเก็บหญ้าเราจะได้เก็บง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราก็ยังต้องการดินอยู่นะคะ ที่เพื่อที่จะเอาดินนั่นนะมาปลูกหญ้าอีกค่ะ สับหญ้าออกจากดินแล้ว เราก็เก็บหญ้าใส่ถุงอีกค่ะ ทำอย่างนี้จนกระทั่งเสร็จเลยนะคะ เก็บรวบรวมหญ้าทั้งหมดนะคะ ใส่ถุงไว้ แล้วก็เอามารวมๆกันนะคะ เราจะได้เอาไปทิ้งค่ะ เพราะว่าที่ทิ้งไม่มีเนาะ ต้องเอาไปที่ ต้องเอาไปทิ้งที่เขาเอาให้ทิ้งนะคะ เสร็จแล้วก็เอามารวมๆกันไว้ค่ะ ตั้งไว้เป็นที่นะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะได้เอาไปทิ้งนะคะ จากนั้นก็จะเอาไปทิ้งนะคะ เราจะเอาไปทิ้งที่ในป่าในสวนที่ไหนไม่ได้นะคะ เราจะต้องเอาไปทิ้งที่ทางอำเภอเขาจัดไว้ให้เท่านั้นนะคะ ไม่งั้นผิดกฎหมายนะจ๊ะ เพราะว่าที่นี่ไม่เหมือนบ้านเราเมืองไทยเนาะ จะเอาไปทิ้งที่ไหนก็ได้ แต่ที่เยอรมันนี่ไม่ใช่นะคะ ต้องเอาไปทิ้งที่เขาให้ทิ้งเท่านั้นนะคะ จากนั้นป้าเดือนก็ต้องขุดดินค่ะ ขุดดินอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะพรวนดินทำดินให้ร่วนซุยนะคะ เพื่อที่จะปลูกหญ้าค่ะ ต้องขุดอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่ถากหญ้าออกไปแล้ว เก็บหญ้าออกไปทิ้งแล้ว จากนั้นก็ต้องมาขุดดินอีกค่ะ สับดินให้ละเอียดค่ะ พรวนดินให้ร่วนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปลูก หรือหว่านเมล็ดหญ้านะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เกลี่ยดินให้เสมอเรียมเลยนะคะ หลังจากที่สับดินพรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเกลี่ยหน้าดินให้เสมอกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ หน้าดินจะต้องเสมอกันทุกที่ไปนะคะ เพื่อตอนตัดหญ้าเราจะได้ไม่ลำบากเนาะ แล้วจากนั้นเมล็ดหญ้าก็พร้อมที่จะหว่านแล้วค่ะ ดูสิคะ เมล็ดหญ้าเหมือนเมล็ดข้าวเลยเนาะ เมล็ดหญ้าก็พร้อมที่จะหว่านแล้วนะคะ ดูสิคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาหว่านเมล็ดหญ้ากันเลยค่ะ ดูสิคะ เมล็ดหญ้าก็หว่านลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ลมแรงมากๆเลย หว่านซ้ายก็ไปขวา หว่านขวาก็ไปซ้ายค่ะ ไม่รู้ว่าไปทางไหนหมดเลยนะคะ เพราะลมพัดแรงมากเลยค่ะ บางที่ก็ไปกองกันอยู่เป็นกระจุกเลยค่ะ รีบๆหว่านนะคะ เดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวลมมาเม็ดหญ้าหายหมดค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ เม็ดหญ้าที่ป้าเดือนเอามาโรยนะคะ ขึ้นไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เห็นหญ้าเขียวไปหมดแล้วค่ะ หลังจากที่คอยมาสี่อาทิตย์เลยนะคะ นับตั้งแต่วันที่ถากหญ้าเนาะ ถากหญ้าแล้วก็ขุดดินพรวนดิน เกลี่ยดินให้เรียบร้อยแล้วก็หว่านเมล็ดหญ้านะคะ จากนั้นก็รอมาอีกสองอาทิตย์กว่าๆเลยนะคะ ถึงได้วันนี้เห็นความเขียวขจีของต้นหญ้าขึ้นค่ะ ความสำเร็จก็มาถึงแล้วค่ะ